ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมจอร์ดฮาวดี้เช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม นี่ไม่ใช่เกม Blox Fruits นะ มันคือเกม คืนหลอนซ่อนทาง Night Driver โอเคนะ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกมเนี่ย เกมผีเนี่ยเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Anomaly นะ แล้วก็เป็นเกมแนวจับผิดอะไรประมาณเนี้ย อ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ย ยายเดินเหรอ ยาย speed โอ้โห ยาย speed ทุกคนพี่เจอยาย speed นะเมื่อกี้ งั้น ไม่เป็นการรอคอยเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรากด play เลยดีกว่าเอ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ก่อนที่จะกด play เนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมก่อนนะครับ จอร์ดฮาวดี้นะ เพื่อจะได้ไม่เป็น ทุยไม่ใช่ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากผมนะครับ จอร์ดฮาวดี้นะ งั้น เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ป่า let's go ป่ะ นี่ โอเคนะต้องหน้า ESC เนี่ย กูก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเนี่ย กูก็แบบว่า อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกกดข้ามเลยละกัน นกแม่งก็ร้องจังเลย มา คืนแรก อู้ ตอนนี้เราอยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือปะเรากด นกแม่งก็ร้องจังเลยเนี่ยเกณฑ์เราก็มาเรียบร้อยแล้วนะมา ขับรถต่อเลยแล้วกัน โอเค งั้น แบบว่านะ กับคืนแรกไม่มีอะไรเอ้ย มีเรดิโอด้วยคำว่าเรดิโอเนี่ย เปิดวิทยุหน่อย
ยามค่ำคืน
โอ้ มีเพลงด้วยเหรอเนี่ย
มืดอากาศหนาวเหน็บ
โอ้
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
เออ กูก็เหงาจริงๆอ่ะ
แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้มใจสั่นหวาดกลัวว่า
<laughs> นี่ เราจะขับแบบ
มันมีอะไรแฝ
อุ้ย อุ้ย เชี่ย
งคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อน
จะลงโค้งไหมเนี่ย พอ เสียงแม่งดังเกิน ป่ะ อุ้ย ทุกคนดูดิ ตรงนี้มีศาลาด้วย ลงจอดได้ปะ ไม่ได้ ปะโถ มันมีให้ลง ป่ะ ขับต่อเลยแล้วกันทุกคน อะไรเนี่ย เดี๋ยวถ่ายถอยหลังแป๊บนึง ปิดทองลูกนิมิตที่วัดซับแหมน <laughs> อะไรวะเนี่ยทุกคน วัดอะไรวะเนี่ยอุ้ยมีทุเรียนด้วย ดูดิทุกคนมีทุเรียนด้วย แล้วก็มีหมวยถ่าย มีป้ายนี่ระวังช้างป่าด้วย เราขับไปกันต่อเลยนะ <coughs> โอเคโอเค ขับไปกันต่อเลยนะทุกคน แล้วก็มีหมอกอุ้ยที่นี่หมอกหนาจังเลย หมอกอะไรอะหมอกหงอยอะเอ้ยไม่ใช่ หมอกธรรมดาไม่ใช่หมอกหงอย เฮ้ย ตรงนี้มีป้าย เอ้ยไม่มีป้ายเอ้ามีเฉยเลย ง่วงให้จอดพัก โอเค พี่ก็มีแต่ศาลานะ มีแต่ศาลา ไปกันต่อเลยทุกคน อะไรเนี่ยซีบ้า สาร อะไรศาลม้าลายเหรอศาลเจ้าพ่อม้าลายเหรออ๋อ พี่ก็รู้สึกว่าถ้ามันมี anomaly เนี่ยเขาให้ไปทางนั้นนะแต่ว่าถ้าไม่มีเขาให้ไปทางนี้งั้นพี่ไม่เจออะไรผิดปกติแล้วนะ พี่ว่าไปทางนี้เลยดีกว่า ไป let's go วู้ฮู้ เย้เคตีหนึ่งแล้วทุกคน ไปกันเถอะ เขาบอกหลังจากตีหนึ่งเนี่ยมันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น นี่มีอันนี้จังหวัดอะไรไอ้ไม่ใช่ดิไม่ใช่จังหวัดดิเขาเรียกว่าอะไร อำเภออุ้มผางอ๋อโอเคโอเค ไปไปขับต่อขับต่อ แล้วก็มี ระวังช้างป่า อ่ะโอเคโอเคไปขับต่อขับต่อ แล้วนี่คือป้ายอะไรเนี่ย อำเภอแม่สอดอ่ะโอ้ ที่นี่น่าจะเป็นพวกภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าขึ้นมาท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรน่าจะไม่มีอะไรมั้ง anomaly ก็ไม่มีเลยก็แบบว่า ผิดสิ่งผิดปกติไม่มีอะไรเลยนะ ไปขับต่อขับต่อ ขับต่อขับต่อ ไปขับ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  ไม่มีอะไรเลย ไปขับต่อขับต่อ <coughs> โอ้เฮ้ยนี่ทุกคนมีศาลาด้วย ศาลาที่เปิดไฟไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน พี่รู้สึกว่าทำไมป้ายมันป้ายทำไมมันเล็กลงอะวัดซับแหมนจริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้นี่ ทุเรียนก็ด้วย มวยไทยก็ด้วยปะ ผมว่าน่าจะมี anomaly ปะงั้นเราขับไปต่อเลยดีกว่า ขับต่อขับต่อโอ้ยเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ยผมมาแว้นแล้วเนี่ยแถวเนี้ยโห drift ได้สบายเลย เนี่ยแบบยังไงโตเกียว drift อะ โอ้แสดงว่าที่นี่ ตีหนึ่งเนี่ยมี anomaly แน่นอนเพราะว่ามันป้ายมันเล็กมากเลยป้าย ค่อนข้างผิดปกตินะ <coughs> ไปกันเลยดีกว่าทุกคน นี่มันมีสิ่งผิดปกติ anomaly เฟล เฮ้ยทุกคนตีสองแล้วไปขับต่อขับต่อ ทำไมมันง่ายอย่างวะ อุ้มผางเหมือนเดิมนะป้ายเนี่ย ระวังช้างป่า <coughs> ไปขับต่อขับต่อ พี่ว่าเกมนี้มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะสำหรับพี่อ่ะ ขับต่อขับต่อครับขับต่อ ขับต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรนะ มาเดี๋ยวพี่ดีฟให้ดูน้องชายฮู้ดีฟโอ้ฮู้ดีฟ โอ้โห ดังโป๊กเลยเมื่อกี้ ไม่มีอะไรนะศาลามันก็ไม่มีอะไร ทุเรียนป้ายจริงๆป้ายมันต้องใหญ่กว่านี้แต่นี่ป้ายใหญ่แล้ว พี่ว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะ ป่ะนี่ก็ตีสองเลยนะ ป่ะขับรถต่อครับขับรถต่อ ดูซิว่าจะเจออะไรเข้าเอ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไฟมันเปิด จริงๆตรงนี้ไฟมันต้องปิดดิ ผมว่ามี anomaly ชัวร์ <coughs> ขับต่อไปครับไปศาลเจ้า ม้าลายเลย ศาลเจ้า หลวงพ่อไม่ใช่ ปู่ช่วยผมด้วยปู่ม้าลาย ช่วยผมด้วยมันมีผี ยีดแค่ตี 3แล้วว่ากดเพลงหน่อยแล้วกัน
ยามค่ำคืนมิดมืด
โอ้โห
อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
เงียบเหงา
แสงไฟส
โอเคปิดดีกว่า เพลงอะไรวะเนี่ย แต่เพลงแบบว่าอะไรค่อนข้างพอนะ ใคร คนสร้างน่าจะแต่งเองอะไรหรือเปล่าพี่ว่าน่าจะแต่งเองอะไร ไปขับต่อครับขับต่อ ไม่มีอะไรนะ มันแทบจะไม่มีอะไรมาเดี๋ยวพี่ดีฟให้ดูอีกครั้งนึงเฮ้ยดีฟแบบไม่โดน แดดไม่โดน แบบไม่โดนบาเรียข้างๆอ่ะ นี่ชิดข้างด้วย ไปต่อเลยครับไปต่อ ศาลาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะ วัดซับเหมนก็ยังเหมือนเดิมนะ มวยไทย เหมือนเดิมนะ ป้ายช้างป่าให้ระวังช้างป่าก็เหมือนเดิมนะทุกคน ไปขับต่อขับต่อครับ อุ้ยดีฟดีฟ นี่แต่ก็ชนนิดนึง <laughs> <coughs> ถ้าที่ผมสังเกตนะ อะ ศาลาหาย <coughs> เชี่ย ทุกคน ศาลาผมจำได้ว่าตรงนี้มันหายนะมันมีอยู่นะแต่อยู่ดีๆก็หายไป ไอ้เชี่ย น่ากลัว หายไปครับทุกคน มีอโนมาลีชัวร์ โอ้โห ไปเลยครับ นี่ไงตี 4 <coughs> ไป ขับต่อเลยครับ ข้อเสียของเกมนี้เลยก็คือถ้าเราพลาดนิดเดียวคือกูต้องไปเริ่มใหม่ ใช่มันต้องไปเริ่มใหม่ เราต้องหาสิ่งผิดปกตินะ รถกลางคืนพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยมันน่ากลัวมากเลย ถ้าเป็นพี่นะพี่จะแบบว่า เดินทางตอนเช้าดีกว่าดีฟต่อ โอ้ยเป็นพี่ เป็นกูต้องเรียกประกันจากไอบาเรียนี่ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ อุ้ย ศาลาก็ปกตินะเหมือนเดิม วัดซับแหมนก็ยังเหมือนเดิมนะ ทุเรียนก็ยังเหมือนเดิม ป้ายมวยไทยก็ยังเหมือนเดิมนะ ป้ายช้างป่าก็ยังเหมือนเดิมอุ้ยไอ้เชี่ยทำไมกูเซเซวะ มา ดีฟให้ดูเลยทุกคนนี่ดีฟ นี่ดีฟ ดีฟ น่าจะไม่มี anomaly นะ เดี๋ยวนะลองเปิดเพลงดิ โอเคป้ายก็ เนี่ยศาลาเมื่อก่อนเมื่อกี้ ทุยไอ้เหี้ยเงียบๆดิโอเค เนี่ยศาลาตรงนี้ก็ยังเงียบๆนะเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะ เมื่อกี้ศาลามันหายด้วย ผมขอทายว่า ไม่มี anomaly เลยไม่มีเลย <coughs> ดูซิว่าจะมีหรือเปล่า ไม่มี anomaly เลยไม่มีสิ่งผิดปกติเลย โอเคงั้นไปทางนี้เลยละกัน ตอบแบบมั่นใจ เย็ดเข้ตี 5แล้วทุกคน สุดจัดว่ะ โอเคมา เอาผ้าไป โอเคเรากลับมาอีกแล้วนะ <coughs> อำเภออุ้มผาง โอเคมากดเพลงต่อครับ เงาค่ำคืนมืดดู หน้าหนาวเหน็บ พอกูไม่เปิดละ เพลงแม่งน่ารำคาญเลยฮะ แทนที่เราจะฟังเพลงแบบว่า ฟังเพลงเราไปดู Anomaly ดีกว่าเนาะ ไปขับต่อขับต่อ อะไรวะเนี่ย ดูดิ มันไม่น่ามีอะไรเนาะ มันแค่แบบว่าผีโง่ๆอะไรอย่างเงี้ย โห เดี๋ยวนะ มันก็ไม่มีอะไรนะ ขับรถ วัดซับแหมนทุเรียน มวยไทยเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ปะขับต่อขับต่อ
ยากาศวังเว
เผื่อวิทยุมันมี anomaly ไงพี่ก็เลยเปิด โอ้ <coughs> พี่ขอตอบว่าไม่มี anomaly ขอตอบแบบมั่นใจเลยว่าไม่มีเลยแทบจะไม่มีอะไรเลย ตอบแบบมั่นใจ 100% มา 6 โมงแล้วทุกคน เห็นว่า พี่อะเป็นคนที่โชคดีมากเลยอะ โอ้โหสุดยอด พี่นี่สุดยอดมากเลย เงา ก็ดีนิดดือกูร้องเฮียอะไรวะร้องก็ไม่เป็นรออย่าร้องเถอะ เนี่ย พระจันทร์เต็มดวง6 โมงแล้วพระยังพระจันทร์เต็มดวงอีกบ้าเปล่า เหมือนกับว่าพี่โชคดีมากเลยนะไม่ค่อยเจอผีอะไรอะ หรือว่ามันไม่มีผีละ ปะขับต่อขับต่อ ฟึบ ว้าโตเกียวดีฟ ขับต่อครับ มีอะไรไหมมีอนอมมาลี่ไหมเออฮะ ไม่มีอะไรนะ ดูดิ ศาลานี้ก็แทบไม่มีอะไรเลยอะ แต่เขาบอกว่าเคยมีผีผู้หญิง
สวัสดีครับ
<laughs> ทุเรียนมาอยู่ข้างหน้าวัดซับแหมนอยู่ข้างหลังสบายครับ เอาง่ายๆเลยพี่ชนะเลยครับ พี่ชนะตั้งแต่พี่มาเจออะไรแบบนี้แล้ว จงเรียกพี่ว่าคนที่โชคดีที่สุดในโลก ไปขับรถขับรถ นี่ดีฟดีฟดีฟ ดีฟครับผม มา ได้เวลากลับบ้านแล้วครับทุกคน พี่นี่เป็นชายที่โชคดีที่สุดในโลก ไปมีศาลเจ้าพ่อแล้วครับไปศาลเจ้าพ่อแล้วครับเจ้าพ่อม้าลาย ตีทุกคน7 โมงแล้ว โอเค ไปกันต่อครับ ไปเปิดเพลงครับ นี่ เปิดเพลงบิ้วหน่อย <coughs> นี่เปิดเพลงบิ้วหน่อยครับ สนุกเลยกู นี่โอ้ ผมนี่จะขับรถเร็วแล้วนี่มา โอ้ยเพลงเพราะด้วยทุกคน ดีฟเลยครับดีฟ ดีฟ โอ้ย แม่งเอ้ย เจ็บ ถ้าเป็นผมเนี่ยอะไรนะผมต้องทำประกันชั้นหนึ่งแล้วชนบ่อยจังเลย นี่ เพลงอย่างเพราะครับทุกคน ศาลานี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะถ้าที่พี่เล่นมาเนี่ย วัดซับแหมนเนี่ยจริงๆทุเรียนต้องอยู่อันที่สอง แต่ว่าทุเรียนมันไปอยู่อันที่หนึ่งอะ นี่เจอพี่ดีฟนี่ดีฟ โอเคอันนี้ไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้เจ็บเลยโคก เย็ดเข้ผ่านแล้วครับทุกคน นี่ผ่านคืนที่เลวร้ายครับผม แต่สำหรับผมนี่ ผมน่าจะแบบว่าน่าจะโชคดีที่สุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเนี่ย เด็กๆไอ้น้องเด็กๆครับเด็กๆผมผ่านแล้วนะทุกคน ผมมาเล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูแล้วนะ เกมนี้เนี่ยคือหลอนซ่อนทาง Night Driver เนี่ยก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน สำหรับ เกมนี้เนี่ย ถ้ามีตกหล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะไปเก็บในไลฟ์เอาแล้วกันก็คือไปดูพี่ในไลฟ์ได้เลย นี่ไม่ดีพี่อาจจะแบบว่า อาจจะไลฟ์พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่กดเข้ามาดูกดเข้ามารับชมแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้ กับเกมคืนหลอนซ่อนทาง Night Driver ก็จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์